อ้าวนักเรียนลองทำกันแล้วนะครับว่า มันรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่เพราะเหตุใดถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมให้ระบุชนิดของรูปหลายเหลี่ยมนั้นนะครับ ทำกันเสร็จแล้วเนาะคราวนี้เรามาดูกันเรามาตรวจดูกันว่าเราเข้าใจถูกหรือเปล่าข้อ1เป็นรูปหลายเหลี่ยมหรือไม่เป็นหรือไม่เป็น ดูแล้วเป็นไหม เป็นนะครับเป็นรูปหลายเหลี่ยม เป็นรูปหลายเหลี่ยม เพราะเหตุใด นะครับ ก็ถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมแล้วไม่ต้องตอบถ้าเป็นรูปหลายเหลี่ยมให้ระบุชนิด การไปดูว่ารูปหลายเหลี่ยมนั้นมันกี่เหลี่ยมนะเขาดูอะไรดูพิจารณาด้านนะครับ มี1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้าน5ด้าน6ด้านแล้วก็7ด้านนะครับ7ด้านดังนั้นเป็นรูปกี่เหลี่ยมครับ เป็นรูปนะครับ เป็นรูป7เหลี่ยมนะครับ เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยมนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วข้อ2เป็นหรือไม่เป็นไม่เป็นนะครับไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะ ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับเพราะอะไรเพราะต้องบอกเพราะด้วยนะครับไม่เป็นเพราะ มีส่วนโค้ง นะครับมีส่วนโค้งเป็นส่วนประกอบนะรูปหลายเหลี่ยมนะครับรูปหลายเหลี่ยมนะครับรูปหลายเหลี่ยมจะ มีแค่ส่วนของเส้นตรงเท่านั้นนะครับส่วนของเส้นตรงเท่านั้นจะมีรังสีเส้นตรงหรือว่าเส้นโค้งนี่ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมโอเค นะครับข้อ3เป็นรูปหลายเหลี่ยมเป็นนักเรียนคิดว่าเป็นหรือไม่เป็นครับ เป็นรูปหลายเหลี่ยม เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับเป็นรูปหลายเหลี่ยม นะครับเป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับเป็นรูปหลายเหลี่ยม แล้วเราก็ระบุครับโดยดูด้านอันนี้1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้าน5ด้านแล้วก็6ด้านดังนั้นเป็นรูปกี่เหลี่ยมครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมเพราะมี6ด้านพิจารณาจากด้านโอเคนะครับต่อไปข้อที่4นะครับข้อที่4เป็นรูปหลายเหลี่ยมไหมเป็นหรือไม่เป็นครับ เป็นนะเป็นรูปหลายเหลี่ยม เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะครับเป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะอะไร เอาไม่ต้องเพราะนะเพราะว่าประกอบด้วยเป็นรูปปิดแล้วประกอบด้วยส่วนของเส้นตรงนะก็ต้องตอบว่าเป็นรูปชนิดใดอันนี้มี1ด้าน2ด้าน3ด้าน4ด้านแล้วก็5ด้านดังนั้นจะเป็นรูปกี่เหลี่ยมครับ รูปห้าเหลี่ยมนะรูปห้าเหลี่ยมโอเคไหมครับต่อไปข้อที่5ข้อที่5เป็นหรือไม่เป็น เป็นนะครับเป็นรูป หลายเหลี่ยมนะเป็นรูปหลายเหลี่ยมซึ่งก็ระบุชนิดได้นะครับโดยดูด้าน1ด้าน2ด้าน3ด้านแล้วก็4ด้าน นะครับดังนั้นจึงเป็นรูปกี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองโอเคไหมครับ ต่อไปข้อ6เป็นหรือไม่เป็นโอ้โหง่ายมากเลยนะครับไม่เป็นนะครับไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะ ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะอะไรเอ่ยถึงไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนักเรียนเพราะมันมีเส้นโค้งอันนี้คือเส้นโค้งนะเพราะนะครับเพราะ มีเส้นโค้ง มีเส้นโค้งเป็นส่วนประกอบนะครับเป็นส่วนประกอบ โอเคไหมครับเป็นส่วนประกอบต่อไปมาดูข้อ7เป็นหรือไม่เป็นไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยม ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมนะ ไม่เป็นรูปหลายเหลี่ยมเพราะอะไรถึงไม่เป็นเอ่ยเพราะเห็นยัง นี่ไงอันนี้ก็คือเส้นโค้งนะครับเพราะมีเส้นโค้งนะครับ เป็นส่วนประกอบ โอเคไหม อ่ะต่อไปข้อ8เป็นหรือไม่เป็นเอ่ยข้อสุดท้ายแล้วเป็นนะครับ <coughs> ดูสิ มี10ด้านนะครับ จึงเป็น รูป สิบเหลี่ยม โอเคนะ